ตลาดถนนคนเดินของเทศบาลหรือว่าข่วงคนเตียวของเทศบาลเมืองลำพูนเนี่ยดำเนินการมาได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ด ปีบนถนนรอบเมืองบริเวณหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย ผู้ค้าจะมีประมาณ สามถึงสี่ร้อย คน แล้วก็จำนวนล็อกที่ให้ผู้ค้าได้จำหน่ายสินค้าเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ล็อก ตามนโยบายของท่านนายกเทศมนตรี หรือว่าคณะผู้บริหารเนี่ยต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของบ้านเมืองด้วย ก็ไม่มีการเก็บค่าเช่าที่ แต่ว่าเงินที่ผู้ประกอบการได้ชำระนั้นเป็นค่าธรรมเนียม ขยะที่จะต้องนำมาบริหารจัดการ เดิมใช้พนักงานเป็นผู้เดินเก็บ เนื่องจากว่าปัญหาเจ้าหน้าที่ที่จะลงไปปฏิบัติงานมีน้อยลง ทางเทศบาลเองเนี่ยก็เห็นว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินการในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์นะครับ มีความรวดเร็วนะครับ ประหยัดเวลาโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ทุกเวลา มีหลักฐานในการที่จะนำมาชี้แจงได้อย่างชัดเจน
สำหรับการใช้ตัวแอปพลิเคชันใหม่นะคะ ทันสมัยดีแล้วก็รวดเร็วสามารถตรวจสอบได้ ในสลิปก็จะมีข้อมูลการจ่ายเงิน สามารถดูได้ว่าเออร้านนี้จ่ายจริงร้านนี้ไม่ได้จ่ายสดหรือว่าหลีกเลี่ยงการทอนเงิน เพราะบางทีแม่ค้าก็ไม่ได้ทันนะคะ
หลังจากที่เทศบาลใช้เครื่องเก็บเงินนะครับ ก็ทำให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น แล้วก็มีใบเสร็จไว้เก็บเป็นหลักฐานครับผม ชอบไหมชอบมากครับ เพราะมันสะดวกรวดเร็วดีครับ
ที่เขาเอาเครื่องมาเก็บเงินดีมากเจ้า ทันสมัยและรวดเร็วตัวเจ้า เวลาจ่ายเงินแล้วเขาจะมีใบสลิปให้เลยเจ้า
ในนามของเทศบาลเมืองลำพูนเองนั้นก็ต้องขอขอบคุณทาง DEPA นะครับที่สนับสนุนในการเอาเทคโนโลยีที่ดีๆมาใช้ทำให้เมืองลำพูนกลายเป็นเมืองที่น่าอยู่บนความทันสมัยได้อย่างยั่งยืน